สวัสดีครับนี่คือคอนเทนต์จาก PAPABENZ Guitar Shop ครับผม วันนี้มีกีตาร์มาให้เรา จูน modify อีกแล้วนะครับ เป็น Hagstrom นะครับ Hagstrom อีกแล้วนะฮะ ก็ Hagstrom ตัวนี้เนี่ย คือ จริงๆลูกค้าเอาไปโมมาแล้วนะฮะไปโมมาแล้วไปโมที่ไหนมาผมไม่ทราบเหมือนกันซึ่ง โมแบบ ยำของแพงมานะครับ ก็คือใส่คลาสสิก57 มาแล้วก็ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูพวกวงจรที่เขาทำมานะครับ ซึ่ง คือผมอยากจะบอกทุกคนอย่างหนึ่ง ผมถามทุกคนหน่อยว่าทำไมเราต้องโมกีตาร์ครับทำไมเราต้องจูนทำไมเราไม่ซื้อมาแล้วเล่นเลยล่ะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า เราเล่นกีตาร์เพราะว่าเราชอบเสียงกีตาร์เราชอบเสียงกีตาร์เท่ากับเราชอบ character กีตาร์นั้นๆทำไมเราถึงเล่น Fender Gibson หรือแบรนด์ชั้นนำที่แบรนด์ที่เป็นตำนานที่ศิลปิน หรือว่านักดนตรีระดับโลก หรือว่าเพลงดังๆ เพลงฮิต มันเอาไปสร้างบทเพลง ก็เพราะว่าเราชอบ character ของมัน นะฉะนั้นการ modify กีตาร์หรือการจูนเสียงกีตาร์เนี่ย เอากีตาร์ที่ถูกมาทำให้มันเสียงดี หรือว่ากีตาร์แพงมาจูนให้มันเป็น character ที่เราต้องการเนี่ยนั่นคือเหตุผลที่ทำไมเราต้องโมกีตาร์เพราะว่าเราจูน character ฉะนั้นการจูน character เนี่ย เราต้องคำนึงถึง character เป็นหลัก คือไม่ใช่ว่าอะไรแพงกูยัดรวม ซึ่งอะไรแบบนี้คือมันแบบ มันเป็นอะไรที่ เรียกว่าอะไรเป็น มันแสดงออกถึงความไม่มีประสบการณ์หรือว่า ไม่เข้าใจอ่ะไม่เข้าใจเสียงกีตาร์ คือการต่อแล้วให้เสียงมันออกเนี่ย ทุกคนมันทำได้หมดอยู่แล้วนะมันไม่ใช่เรื่องยาก ใช้หัวแรงต่อใช้ตะกั่วบัดกรีได้เนี่ยมันก็ควรทำได้หมด เพราะว่าใน Google มีรูปแบบวงจรหมด ซึ่ง มันไม่ใช่เป็นเรื่องรูปแบบวงจรพวกนั้น มันเป็นเรื่องการ matching ให้ character มันดีดออกมา ฉะนั้นตัวเนี้ย เนี่ยทำมาตั้งขนาดไหน ปิกอัพก็คลาสสิก57 แล้วนะ port ข้างหลังอะไรพวกนี้ข้างหลังเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ซึ่งทำมา มันก็ไม่ใช่ เพราะ character มันไม่ชัด เดี๋ยวผมจะให้ดูเวลาเราหา character ของ Les Paul เนี่ยมันจะมีอยู่ 4 เสียง 5 เสียงที่เราจะต้อง test กับมัน อันดับแรกคือ เปิดโทนสุด นะครับ อ่ะเล่นแก้วผสมก่อน เปิดโทนสุด volume สองตัวเนี่ยเล่นผสมก็คือ tradition ก่อน tradition คือเขาจะ blend เราสอง volume นี้นะแล้วก็เปิด volume แค่ประมาณ4ถึง5หรือ 3 ก็ได้ให้มัน clean เปิดโทนหลังสุดนะ เวลาเรา test เนี่ย นึกถึงสภาพว่า BB King Sound ก็ได้ฮะ ลักษณะคล้ายๆ BB King Sound คือมันจะมีความ twang เวลาผสมหน้าตัวหลัง แล้วก็ blend สมมุติว่าผมเล่น ผมรู้สึกว่า ตอนนี้มันโบะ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 เสียงเหล็กมันไม่มีเลยเสียงมันลอยมากแล้วผมทีนี้ผมจะเพิ่มตัวหลังเพื่อให้เสียงเหล็กมันออกมา เพิ่มบิด พอออกมามันเริ่มชัดแล้วแต่ว่ามันยังมีความโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะอยู่ ไอ้สิ่งนี้แหละคือมันเราเลยต้อง modify ไงมันต้องออกเสียง Gibson มันต้องเป็นเหล็กเป็นเสียงกลางมันต้องเหล็กพุ่งออกมา อ่ะแล้วผมจะเพิ่มตัวหน้าลดตัวหลังผมต้องการให้เสียง low จากตัวหน้ามาให้มันฮูฮูฮูให้มันมีเสียง gain ตัวหน้าผสมกับ ผสมความ twang นี้อ่ะผมเพิ่มตัวหน้าเกือบสุดตัวหลังผมบิดมาเป็นตัวที่กลาง มันฟังดูใช้ได้ครับแต่ว่าสังเกตไหมมันเสียงกลางเหล็กมันไม่ออก เสียงกลางที่มันคือหัวใจของ Les Paul หรือ Gibson เนี่ยกลางต้องขุ่น คือไม่ใช่กลางขุ่นกลางมันจะต้องหยาบคือแหลมแต่หยาบคือไม่ใช่แหลมแบบแหลมบางมันต้องเป็นแหลมหยาบหยาบขุ่นๆซึ่งอันนี้มันจะลอย หยาบกลางมาลอยโอเคต่อไปนี่อันนี้คือ test แรก test ที่2คุณเริ่มมาปิกอัพใดปิกอัพหนึ่งปิกอัพหน้าก่อน คุณเปิดน้อยเปิด volume หน้าแค่นิดเดียวเปิดแค่3ให้มัน twang แล้วเปิด volume เปิดโทนหลังให้สุด นะนี่คือ test เสียงที่2ของตระกูล Les Paul มันจะ twang แล้วก็ clean มันจะ clean แล้วก็ มันจะ twang ไม่สู้ปิกอัพคู่แต่ว่ามันจะมีความ clean เห็นไหมว่ามันมีความลอยโฮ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  เพราะอะไรเพราะว่ากลางมันไม่มีเนื้อกลางไม่มีมันเลยลอย อ่ะอีกอันหนึ่งคือ Woman Tone Woman Tone คือเปิด volume สุด เปิด volume สุด แล้วปิดโทน เห็นไหมว่ามันอับพอกลางมันน้อยปุ๊บเนี่ยมันอับ นะมันจะไม่มีเสี้ยนของความแหลม นี่คืออัตลักษณ์ของ Gibson Les Paul ที่มันจะต้องเสียงกลางมันต้องโดดเสียงกลางมันต้องชัดฉะนั้นวันเล่น Woman Tone ปุ๊บเสียงมันต้องออกมานะครับอ่ะโอเคไปตัวล่างต่อ เปิด volume ประมาณ4 ถึง 5แล้วแต่ว่า amp คุณมี gain แค่ไหนแล้วเล่น test แบบ clean ดู โอ้โหลอยมากนะ ลอยนะ Wooden tone ลอยแน่นอนนะเสียงขนาดเสียง clean ยังลอยขนาดนี้เสียงเขาเรียกว่าเสียง wooden tone ไม่ต้องห่วงเปิด gain สุดแล้วปิดโทน เนี่ยเสียงบางมากนะคือเสียงไม่มีเนื้อเลยนะครับถามว่าทำไมเราต้องคนบางคนก็บอกอ้าวแล้วไม่ก็ทำไมเป็นโมให้เป็นอีกเสียงหนึ่งไม่ได้หรอทำไมต้องเป็น Gibson คือเหมือนที่ผมบอกอ่ะคือกีตาร์มันก็ต้องมี character ถ้าคุณโมไปทางทิศทางอื่นอ่ะคือเสียงมันไม่ได้เป็นตามที่จำจินตนาการหรือว่า feeling หรือพูดง่ายๆคือ มันต้องอัตลักษณ์อะไรบางอย่างของกีตาร์ที่เป็นลักษณะ hum แบบนี้ หรือว่าเป็นลักษณะบางอย่างที่มันเป็นมอฮอกข้างหน้าเมเปิลลักษณะนี้ มันต้องมีเสียงพวกนั้นฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันไม่มีเสียงพวกเนี้ย มันเล่นยังไงก็เบื่อนะเล่นยังไงก็เบื่อมันต้องมี character นั้นแต่ว่า เขาเรียกว่าจะแต่งตัวมันยังไงเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งแต่ character พวกนี้มันต้องคงอยู่นะฮะเหมือนแบบ เหมือนเราอยากได้รูปผู้หญิงเนี่ย เราอยากจะ จับมันใส่ชุดกระโปรงเนี่ยแต่ว่าเราได้รูปผู้ชายแล้วเราเอาผู้ชายไปใส่ชุดกระโปรงมันไม่ได้ไงนึกออกไหมคือเนื้อแท้มันต้องเป็นอันนั้นก่อน แล้วหลังจากนั้นคุณจะให้มันแต่งตัวยังไงอีกเรื่องหนึ่ง เดี๋ยวมาดูวงจรกันว่าเขาทำอะไรกันบ้างกับตัวนี้นะครับน่าสนใจตัวน่าสนใจเป็นบทเรียนให้รู้ว่าสำหรับ คนที่โมแล้วก็คิดว่ายำของแพงแล้ว คิดว่ารอดเนี่ยแล้วพอไม่รอดปุ๊บแล้วก็ให้บอกให้เปลี่ยนกีตาร์เนี่ยมาดูตรงนี้ว่าคุณทำอะไรพลาดกันครับ มาดูกันครับมาดูกันฮะ นี่ฮะ ใส่ pot อะไรเนี่ย Yngwie อ่ะ <laughs> pot อะไรเนี่ย pot DiMarzio ไอ้ pot Seymour เหรอ คือ pot Yngwie วะเหรอ <laughs> โอ้ my god ดูฮะ ดูความยำใหญ่ของเขาฮะ นี่ฮะ ใส่ Bumblebee ปลอมมานะฮะไอ้คำว่า Bumblebee ปลอมหมายถึงว่า Bumblebee ทำใหม่อ่ะ ในขณะที่คุณขายราคาแบบนั่งซื้อของจริงได้เลยนะ <laughs> ซื้อของจริงปีเก่าได้เลย แล้วสาย ดูฮะ สายที่เดินกาวก็ไม่ใช่แบบที่ Gibson ใช้นะฮะ Gibson ไม่ได้ใช้สายแบบนี้นะฮะมันเป็นแกนเดี่ยวนะฮะเดินกาว มันมีผลต่อเรื่องเสียงนะฮะมันเสียงมันจะมีผลนะฮะแกนเดี่ยวแกนฟอยแกนฝอยแกนอะไรนะฮะ ถ้าใครดูติดตามพวกเรานะครับก็จะ get เลยนะฮะ ดูความแบบ ดูความไม่เข้าพวกของเขาที่เขาทำมานะฮะ นี่น่าจะเป็นSwitchcraft นะฮะ เนี่ยฮะ ดูสิ ถามว่าคุณมีงบขนาดนี้ลูกค้ามีงบขนาดนี้ ทำไมคุณไม่ใส่ pot Gibson นะครับ ใส่ pot ไอ้นี่มันมาอ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน นะฮะอย่างตอนนี้กีตาร์มันลอยอันดับแรกที่เขามองที่ผมมองเห็นเนี่ยเขาไม่ควรจะใส่ Bumblebee มาเพราะ Bumblebee มันจะยิ่งลอย นะครับแต่ว่า Bumblebee เนี่ยมันจะมีความอม character ของมันความอมแต่ว่าอันนี้เป็นของเทียบ เดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่าของเทียบมัน จะความอมอะไรต่ออะไรมันจะเป็นยังไงเพราะว่า Bumblebee มันเป็น pearl oil มันเป็นน้ำมัน มันเป็นซีน้ำมันมันมีความแบบโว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 อยู่แต่ว่าจริงๆแล้วมันคือข้อดีของลักษณะ Gibson ลักษณะพวก59อะไรพวกนี้นะฮะเพราะว่ามันจะมีความนัวแล้วก็พอเวลามันมีเสี้ยนจากเสียงกลาง ของกีตาร์ Gibson เนี่ยมันจะนัวกันแล้วเวลามูเป็นโทนมันจะแบบสุดยอดมากนะเป็นเขาเรียกว่าตำนาน โทนตำนาน อ่ะเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวผมจะต้องคงจะต้องอันดับแรกคงต้องเปลี่ยนลูกบิดก่อน เพราะลูกบิดมันก็ยังเป็นอันเนี้ย Hagstrom เนี่ย <coughs> ลูกบิดแบบเนี้ย ต้องเปลี่ยนลูกบิดแน่นอนฮะเปลี่ยนลูกบิดก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะมา test ให้ดูอ่ะเปลี่ยนลูกบิดกันแล้วกันนะเปลี่ยนลูกบิดแล้วทีละทำทีละตอนแล้วก็คงต้องเปลี่ยนหมดเลยอ่ะ pot ก็ต้องใส่ Gibson นะ เดี๋ยวนี้อาจจะลองใส่เซรามิกกับเทียบกับไอ้ตัวนี้ดูเดี๋ยวจะดูว่าตัวไหนมันแจ๋วกันเซรามิกตัวละ50ตังค์กับไอ้ Bumblebee ปลอมเนี่ยโอเค สวัสดีครับ <coughs> มาแล้วผมเปลี่ยน ลูกบิดอย่างเดียวนะ เปลี่ยนใบลูกบิดเหมือนเดิมนะครับ โมทีละจุดนะครับทำทีละจุด <coughs> ค่อยจูนค่อยอะไรนะฮะ ไม่ใช่อะไรก็เปลี่ยนปิกอัพนะฮะโมทีละจุดนะครับ นะฮะแล้วก็จูนทีละเสียงไปอ่ะผมจะ test เสียงที่เป็น อัตลักษณ์ของ Les Paul เหมือนเดิมนะครับผม โอเคปิกอัพผสม tradition เหมือนเดิม เปิดโทนสุดนะครับแล้วก็เปิด volume ประมาณสัก3-5แล้วแต่ gain นะฮะ เพิ่มเปียบหลังมาหน่อย เห็นไหมครับเสียงกลางออกนะฮะไอเสียงกลางที่ผมหมายถึงเนี่ยที่ผมพยายามจะสื่อให้ทุกคนได้ยินเนี่ยมันจะออกนะฮะสังเกตไหมมันจะเหมือนกีตาร์ที่มันมีคุณภาพอะหมายถึงว่าเสียงกลางมันจะ คมขึ้นเสียงโน้ตพอเสียงกลางคมเสียงโน้ตมันจะชัดหัวโน้ตชัดเวลาจะขยี้ ตรงไหนมันจะมี เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมมันมีเสียงหมดเลยนะเนี่ยสายก็ยังเป็นสายเดิมนะสายเก่าก็คือสนิมมีสนิมขึ้นแต่ยังไม่เปลี่ยนสายใดทั้งสิ้นยังไม่ set up ใดทั้งสิ้นนะโอเคมา เปียบ neck นะครับ เปิดโทนสุดที่ pickup neck นะครับแล้วก็เปิด volume ประมาณ3 ถึง 5 Woman Tone ครับ volume สุด ปิดโทน แล้วไม่พลิก ปิกอัพ bridge นะครับผม bridge เปิดโทนที่ bridge สุดนะครับเป็นเสียง clean นะครับ Woman Tone นะครับ volume สุด เห็นไหมหัวโน้ตมันใสโผล่ขึ้นมานะครับเห็นไหมฮะ ใช่ละเริ่มเข้าทางแล้วนะไม่ได้เสียตังค์อะไรเยอะเลยมาเดี๋ยวมาดูต่อก็ตอนนี้ที่ผมสังเกตเห็นเนี่ยก็คือ มันจะมีเรื่องของการ wiring สายแล้วก็ เรื่องของ pot เนี่ยเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนไอเอาไอ้ Bumblebee ออกก่อนละกันตอนนี้ยังเป็น Bumblebee อยู่ นะฮะให้ทุกคนเห็น ว่าเซรามิกกับ Bumblebee เป็นไงนะโอเค Bumblebee ปลอมนะโอเคมา เดี๋ยวเอา เปลี่ยน Bumblebee ออกนะครับ เอาเซรามิก ตัวละ50 ตังค์ใส่นะครับ เนี่ย โอเค ผมตัดเลยดีกว่า ไปแล้ว ที่เดิม อะไรอะไรก็สายถักนะฮะ <laughs> มาลองเสียง มาครับเปลี่ยนละเปลี่ยน pot เอ้ยไม่ใช่เปลี่ยน pot เปลี่ยน capa เอามา test เหมือนเดิม tradition ผสมเปิด volume เปิดโทนสุด โหตัวนี้ฝืดมาก เดี๋ยวผมจะเพิ่ม gain ตัวหน้าหน่อยให้มันเป็นเสียงแบบฟุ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  gain มันจะน้อยลงนะพอเปลี่ยนเป็นเซรามิกน้อยลงนิดนึง มาตัวล่างเพิ่มตัวล่างนะ ประมาณนี้โอเคมา Blueman tone ลงบนฟึบ มา Blueman tone ตัวบิด ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะ คือที่ลองเนี่ยความรู้สึกก็คือมันพิ้วขึ้นนะครับมีปลายแหลมมากขึ้นพอเอา Bumblebee ปลอมออกนะครับก็ อาจจะยังดีหรือไม่ดียังไม่แน่ใจเดี๋ยวผมว่ามันยังขาด แจ็คมันยังแห้งอยู่นะครับเป็นอันเดิมเป็น Sweet Craft แต่ผมจะเปลี่ยนแจ็คอันดับต่อไปนะเดี๋ยวเรามาดูกันเปลี่ยนแจ็คแล้วเป็นไง อันนี้เป็นอันเดิมมันเป็นอันนี้ โอเค นะครับเปลี่ยนแจ็คครับ ค่อยๆทำทีละจุดนะครับเวลาเรา modify จูนเสียงนะครับค่อยๆจูนทีละจุดนะครับใจเย็นยังไม่ต้องไปเปลี่ยนยกทั้งหมดนะครับค่อยไปทีละอันทีละอัน มาผสม tradition เหมือนเดิม นวลมาละเนื้อมาแล้ว เพิ่มเกณฑ์นะ มา ผมเป็นโทนที่ปิกอัพหน้า Clean ที่ปิกอัพหน้านะครับ โห ติดมาก pot มันเหมือนว่าฝืดๆนะฮะ ดูลื่นขึ้นนะ มาดูที่ volume tone ที่ปิกอัพล่าง มา ปิกอัพหน้านะครับไอ้ปิกอัพ clean แบบข้างหลังนะ ประมาณนี้ด้วยความพอเปลี่ยนแล้วรู้สึกว่ามันฉ่ำขึ้นนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมว่า gain มันยังน้อยไป มา gain อาจจะเป็นที่มันน่าจะเป็นที่ pot แล้วลองเปลี่ยน pot Gibson กันแล้วมาดูว่าเป็นไงนะครับเพราะว่า pot Gibson เนี่ยมันจะมีความสากหนากว่านะฮะโอเคเอา pot Yngwie ออก <laughs> นะครับ อันนี้ pot ที่จะเปลี่ยนนะครับ Gibson ครับ อันนี้ pot เดิม pot เดิมเป็น Seymour คือผมไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยน Seymour มาเพื่ออะไรนะคือถ้าเกิดว่าถ้าว่ากัน อาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าเขาไม่ได้ขาย pot Gibson นะเวลาสั่งมาอาจจะบวกไม่ได้เยอะอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเพื่อ ให้ผลงานมันออกมาแบบ ออกมาดีอ่ะบางทีกำไรนิดหน่อยก็ นะ ยอมไปนะฮะอันนี้ก็สั่งมา เราก็ไม่ได้บวกอะไรเพราะว่ามาถึงแม่งก็แพงอยู่แล้ว เพราะเราไม่ได้เป็นตัวแทนจำหน่าย นะเดี๋ยวเปลี่ยนตัวนี้ออกไป อันนี้เดินวงจรเรียบร้อยครับ ก็ ใส่ pot Gibson นะเดินวงจรใหม่แล้วก็เดินวงจรเป็นแบบ50นะครับ ก็คือ capa ตัวขา capa จะเชื่อมตัวอย่างนี้ คือไอ้วงจร50เนี่ยมันไม่ได้แบบโอ้โหลึกล้ำอะไรเลยนะฮะ Google ก็มีนะครับ Google มีนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าที่ต่อมาเนี่ยคือใช้ capa Bumblebee ปลอม พยายามจะทำเสียงแบบ50แต่ต่อวงจร modern มานะฮะ ก็งงเหมือนกันคือสุดท้ายอยากจะ50หรืออยากจะ modern นะแล้วก็ใส่ pot Yngwie มา หรือว่าอยากปั่นบ้างเนี่ยเหรอ <laughs> อยากปั่นบ้างแต่ก็อยาก modern ด้วยวงจร modern แล้วก็อยากจะ50เหมือนกันใส่ Bumblebee ไปอย่างเงี้ยผสมแบบนี้ใช่ไหมฮะ เนี่ยแหละฮะมันเลยไม่ได้เรื่องอะฮะมันเลยแบบไม่ไป character มันไม่ชัดสักทีนะเดี๋ยวมาลองฟังเสียงแล้วกันว่ามันเป็นไงครับ มาแล้วครับผม นะครับมาแล้วครับ มาลองเสียงกันนะไล่จากทั้งหมดนะครับก็คือเริ่มจากปิกอัพผสมเล่นแบบชัดๆก่อนนะครับ เปิด volume ไม่เยอะนะเปิดโทนสุด เห็นไหมเสียงแป๊ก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 มันจะออกละ เสียงคมแป๊ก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 นะแทนที่จะโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะมันแครกแครกแครก โอเค เพิ่มเกณฑ์ตัวหน้านะครับ โอเคแจ๋วแจ๋วอ่ะ <coughs> เอามาตัวหลัง <coughs> แล้วตัวหน้าเพิ่มตัวหลัง เกณฑ์ตัวหลังมา นี่ต้องอย่างงี้มา ตัวหลังสุด ตัวหน้าก่อนตัวหน้าสุดปิดโทน movement tone นี่ต้องอย่างงี้ อ่ะมา ตัวหน้าอย่างเดียวนะครับแล้วก็เปิดให้ clean เปิด volume น้อย clean เห็นนะได้ยินเสียงกลางไหมเสียงกลางออกจัดเลย เสียงคือเสียงกลางมันมีเนื้อมันไม่ได้เป็นแบบบุบุบุเหมือนเสียงพลาสติกนะมา movement tone ปิกอัพหลัง เห็นไหมเวลาเราโน้ตมันวิ่งอะมัน นะครับนี่คือเสียงที่มันเลสพอมันต้องเป็นแบบนี้นะ นะครับขั้นตอนการโมก็ไปตามที่ ในคลิปนะครับก็ค่อยๆไปที่ ลูกบิดแล้วก็จูนเสียงไปเรื่อยๆนะครับฉะนั้นเนี่ยก็จะที่คนเห็นนะครับ อย่างวงจร custom ที่ผมทำนะครับ มันก็คือการจูนแบบนี้นะครับค่อยๆจูนไปทีระดับทีระดับทีระดับนะครับ ให้มันเหมาะกับกีตาร์นะครับ อย่างถ้าใครสั่ง custom ก็ถ้าเอากีตาร์มาให้ผมทิ้งไว้ที่ผมด้วย ผมก็จะทำอย่างนี้นะก็โอเค ค่อยจูนค่อยจูนค่อยจูนนะแต่ถ้าเกิดโอเค ถ้าใครไม่ได้ทิ้งกีตาร์ไว้ก็อาจจะผมก็จะทำสำเร็จไปละสำเร็จรูปไปนะครับ เสียงมันก็จะ ออกไปทางที่เราต้องการนะครับ ซึ่งใครอยากทำ custom อะไรที่มันไม่ได้ผมแม้กระทั่งเป็น custom ที่ผมไม่ได้พูดถึง หรือไม่ได้ทำคลิปเอาไว้นะก็อยากได้เสียงแบบไหนก็ส่งคลิปเสียงมาก็ได้นะอย่างเช่น มี Strat สีดำอยู่ไอ้ Strat คอดำอยู่เงี้ยเราอยากได้ Strat คอดำอยากได้เสียงของคนนี้ แล้วก็ลองส่งมา หรือคอขาวอยากได้เสียงโทนนี้ก็ส่งมานะครับ ส่วน Les Paul ก็ แห่งซ่อมก็ตามนี้ครับ ก็ อย่างที่ผมบอกตลอดนะครับ ถ้า เปลี่ยนปิกอัพเนี่ย มันไม่ได้ช่วยอะไรนะหมายถึงว่ามันก็มีเสียงของมันปิกอัพแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าอะไรก็เปลี่ยนปิกอัพแล้วทุกอย่างมันจะดีนะ ฉะนั้น ปิกอัพเนี่ยเอ้ยไม่ใช่เนี่ยวงจรเนี่ยสำคัญหรือการ match นะฮะแม้กระทั่งตัวนี้เป็น fingerboard ก็เป็นพลาสติกอะไรแล้วแต่ผมก็ไม่เห็นมันจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่เห็นมันจะแบบ ไม่เป็น Les Paul ตรงไหนก็ฟังดูก็ดูมีความเสียงกลางออกทั้งที่สายก็มันยังไม่ได้เปลี่ยนนะสายแบบ คือสายแบบ สนิมอยู่เลยนะนี่ ตอนแรกผมกล่าวว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนสายแล้ว set up แล้วก็ test ทีคือ ผมว่าแค่นี้ก็เห็นภาพแล้วนะ ถ้าเปลี่ยนสายอีกก็แน่นอนจ้าบแน่นอนครับ โอเค ขอบคุณที่ติดตามครับ แล้วก็ ฝากถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ donate ให้ PAPABENZworld นะครับ คอนเทนต์ที่เรียกว่าเราเปิดเผยนะครับเปิดเผยความจริงนะครับ ให้ทุกคนได้รับรู้นะครับ แล้วก็ กีตาร์เสียงดีไม่จำเป็นต้องแพงครับ แต่กีตาร์แพงจำเป็นต้องเสียงดีนะครับผม สวัสดีครับ